And the suspense aspect. And so I wanted to address the story.
คริสโตเฟอร์ โนแลนนับว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในยุคปัจจุบัน ผลงานของเขาไม่เพียงประสบความสำเร็จทางรายได้เท่านั้น แต่ยังได้รับการยอมรับว่าล้ำหน้ากว่าภาพยนตร์ในยุคเดียวกันอยู่หลายก้าวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้หนังซุปเปอร์ฮีโร่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในภาพยนตร์ชุด The Dark Knight การสร้างหนังแอคชั่นโจรกรรมที่มาพร้อมไอเดียสุดล้ำใน Inception การนำทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของมนุษย์มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างหนังเกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ที่ทั้งสนุกและซาบซึ้งกินใจใน Interstellar และหนังแอคชั่นที่เล่นกับความผกผันของเวลาได้อย่างน่าสนใจใน Tenet และแม้ว่าในระยะหลังหนังของคริสโตเฟอร์ โนแลนจะมาพร้อมไอเดียที่ล้ำหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ภาพยนตร์ที่น่าจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถอันโดดเด่นของคริสโตเฟอร์ โนแลนได้ดีที่สุด คงหนีไม่พ้นหนังแจ้งเกิดของเขาอย่าง memento ภาพยนตร์ฟอร์มเล็กที่มีทุนสร้างเพียง 9 ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่คริสโตเฟอร์ โนแลนสามารถเอาชนะข้อจำกัดเรื่องเงินทุน ด้วยการนำไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการเล่าเรื่องที่โดดเด่น ใส่เข้าไปในภาพยนตร์ จนทำให้ memento กลายเป็นภาพยนตร์แนว thriller ชั้นเยี่ยม ที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้เกิดขึ้นในแวดวงหนังอิสระ ในยุคสมัยที่หนังเรื่องนี้เข้าฉาย และมาจนถึงปัจจุบัน memento ก็ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของศตวรรษที่ 21 อะไรคือสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ สามารถสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้เกิดขึ้นในวงการภาพยนตร์ จนทำให้ชื่อของคริสโตเฟอร์ โนแลนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และกลายมาเป็นผู้กำกับระดับหัวแถวในเวลาต่อมา เราไปติดตามกันครับ เดือนกรกฎาคมปี 1997 ในระหว่างที่สองพี่น้องคริสโตเฟอร์ โนแลนและโจนาธาน โนแลนกำลังขับรถข้ามฟากจากชิคาโกสู่ลอสแองเจลิส โจนาธานได้พูดคุยกับพี่ชายถึงเรื่องสั้นที่เขากำลังเขียน มันมีชื่อเรื่องว่า memento Mori เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายความจำเสื่อมคนหนึ่งที่ใช้การจดโน้ตและข้อมูลจากรอยสักบนร่างกายในการตามล่าหาฆาตกรที่ฆ่าเมียของเขา แม้จะยังเป็นเพียงแค่พล็อตหยาบๆแต่เมื่อ Christopher ได้ฟังก็รู้สึกชอบมาก เขาจึงขอโจนาธานนำพล็อตเรื่องสั้น Memento Mori ไปเขียนเป็นบทภาพยนตร์ หลังจากนั้นทั้งคู่ต่างก็แยกย้ายกันไปพัฒนางานของตัวเอง โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันบ้างเป็นครั้งคราวทำให้เรื่องสั้น Memento Mori ของโจนาธานและบทภาพยนตร์ memento ของ Christopher มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ค่อนข้างแตกต่างกัน ใน Memento Mori ของโจนาธานจะเล่าเรื่องราวของชายชื่อเอิร์นคนไข้ในโรงพยาบาลจิตเวชที่สูญเสียความทรงจำระยะสั้นไปในวันเดียวกับที่เมียของเขาถูกฆ่าข่มขืนโดยชายนิรนาม เอิร์นจึงต้องหาทางหลบหนีออกจากโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อตามหาและสังหารชายนิรนามที่ฆ่าเมียของเขา โดยใช้บันทึกส่วนตัวและรอยสักบนร่างกายโยงใยไปหาฆาตกรตัวจริง ในขณะที่บทภาพยนตร์ Memento ของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องราวจะเกิดขึ้นที่โรงแรมดิสเคาน์อินและรอบๆเมืองลอสแองเจลิส เลนเนอร์เชลบี้คือชายผู้สูญเสียความทรงจำระยะสั้นที่ใช้ปืนยิงสังหารชายชื่อจอห์นจีตามข้อความที่เขาเขียนโน้ตไว้บนรูปถ่ายและรอยสักบนร่างกายของเขาคริสโตเฟอร์ใช้เหตุการณ์นี้เป็นฉากเปิดเรื่องแล้วจากนั้นจึงค่อยย้อนกลับไปเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเลนเนอร์ก่อนหน้านี้ Memento เป็นหนังที่มีเส้นเรื่องหลัก2เส้น เส้นเรื่องแรกจะดำเนินเรื่องตามเวลาปกติ ส่วนเส้นเรื่องที่2จะดำเนินเรื่องแบบย้อนกลับโดยทั้งสองเส้นเรื่องจะถูกเล่าคู่ขนานกันไปและจะค่อยๆเชื่อมเข้าหากันในตอนจบของภาพยนตร์ ไอเดียการเล่าเรื่องแบบย้อนกลับเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคริสโตเฟอร์โนแลนที่จะทำ Memento ให้เป็นหนังแนวล้างแค้นที่ผู้ชมไม่สามารถเดาเนื้อเรื่องได้โดยเขาใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะพบไอเดียนี้แต่ทันทีที่คิดออกคริสโตเฟอร์ก็เขียนบทภาพยนตร์เสร็จภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยบทภาพยนตร์ draft แรกคริสโตเฟอร์จะเขียนเรื่องราวไปตามลำดับเวลาปกติจนเสร็จสิ้นแล้วจากนั้นเขาจึงค่อยนำมาจัดเรียงโครงเรื่องใหม่ให้ดำเนินเรื่องแบบย้อนกลับตามที่ปรากฏในภาพยนตร์ นอกจากเรื่องสั้น Memento Mori แล้วบทภาพยนตร์เรื่อง Memento ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มโปรดของคริสโตเฟอร์โนแลนหลายๆเล่มไม่ว่าจะเป็นนิยายเรื่อง Waterland ของเกรแฮมสวิฟที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อการดำเนินเรื่องแบบไม่เรียงตามลำดับเวลาและเรื่องสั้น Funes the Memorious ของนักเขียนชาวอาร์เจนตินาคอเก้ ลุยส์ บอเกสซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการสร้างตัวละครเลนเนอร์เชลบี้ หลังเขียนบทภาพยนตร์เสร็จคริสโตเฟอร์โนแลนและผู้อำนวยการสร้างเอมมาโทมัสก็นำบทภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเสนอต่อบริษัทสร้างหนังอิสระทั่วอเมริกาและภายในระยะเวลาอันรวดเร็วก็ได้รับการตอบรับจากแอรอนไรเดอร์ผู้บริหารของบริษัทนิวมาร์เก็ตซึ่งประทับใจบทภาพยนตร์เรื่อง Memento เป็นอย่างมากจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นผู้ออกทุนสร้างให้กับหนังเรื่องนี้โดยวางงบประมาณการสร้างเอาไว้ที่9ล้านดอลลาร์ ฤดูใบไม้ร่วงปี 1998 ขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงก็เริ่มต้นขึ้น แบรด พิตต์คือนักแสดงคนแรกๆที่คริสโตเฟอร์อยากให้มารับบทเลนเนอร์เชลบี้แต่แบรด พิตต์ปฏิเสธบทนี้ไปเพราะเขาไม่เข้าใจบทหนัง แอรอน แอคฮาร์ต โทมัส เจน และกายเพียสคือตัวเลือกในลำดับถัดมาแต่คนที่ทำให้คริสโตเฟอร์ประทับใจได้มากที่สุดก็คือกายเพียสนักแสดงขวัญใจนักวิจารณ์จากภาพยนตร์เรื่องพิซิล่าและ LA Confidential ส่วนบทนาตาลีหญิงสาวปริศนาที่คอยช่วยเหลือเลนเนิร์ดสวมบทโดยแคลลี่แอนมอสซึ่งผู้อำนวยการสร้างเจนนิเฟอร์ทอดเลือกเธอมาสวมบทนี้เพราะประทับใจบททรินิตี้ที่เธอแสดงเอาไว้ใน The Matrix ในขณะที่คริสโตเฟอร์โนแลนก็มีความเห็นตรงกับเจนนิเฟอร์ทอดโดยเขาบอกว่าการแสดงของแคลรี่แอนมอสช่วยให้นาตาลีดูมีอะไรขึ้นมามากกว่าที่เขาเขียนเอาไว้ในบทภาพยนตร์และก็เป็นแคลรี่แอนมอสนั่นเองที่เป็นผู้แนะนำให้คริสโตเฟอร์โนแลนเลือกโจแพนโทเลียโนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมจอของเธอใน The Matrix มารับบทเท็ดดี้ตำรวจฉ้อฉลที่คอยเอารัดเอาเปรียบเลนเนอร์เชลบี้ การเปิดกล้องถ่ายทำเริ่มต้นในวันที่ 7 กันยายน ปี 1999 โดยใช้โลเคชั่นส่วนใหญ่ทั้งในและรอบๆลอสแองเจลิส แต่ด้วยข้อจำกัดของงบสร้างทำให้ Memento มีเวลาถ่ายทำเพียงแค่ 26 วันเท่านั้น และเพื่อไม่ให้หนังถ่ายทำเกินกำหนด ในบางวันคริสโตเฟอร์จึงต้องถ่ายทำฉากต่างๆ มากถึง 57 ฉากเลยทีเดียว งานกำกับภาพคืออีกหนึ่งองค์ประกอบที่คริสโตเฟอร์โนแลนให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันจะทำหน้าที่พาผู้ชมเข้าไปอยู่ในความคิดของตัวละคร โดยผู้ชมจะถูกจำกัดมุมมองให้รับรู้เหตุการณ์ เท่าที่ตัวละครเลนเนิร์ดรู้เท่านั้น ทุกครั้งที่เลนเนิร์ดเข้ามาในห้อง กล้องจะมองผ่านด้านหลังหัวไหล่ของเขา และผู้ชมก็จะถูกบังคับให้สังเกตสิ่งที่อยู่ในห้องแบบเดียวกับที่เลนเนิร์ดทำ นอกจากนี้การถ่ายภาพแบบ close up ก็จะถูกนำมาใช้บ่อยครั้ง เพราะโนแลนต้องการเผยรายละเอียดรอบๆตัวเลนเนิร์ดให้น้อยที่สุด นั่นก็เพราะโลกของเลนเนิร์ดกว้างเพียงแค่นั้น แม้การถ่ายทำ Memento ตลอด 26 วันจะเป็นไปอย่างราบรื่น จนปิดกล้องได้ตามกำหนด แต่สุดท้ายก็เจอปัญหาเข้าจนได้ เมื่อหนังต้องประสบกับปัญหาในการหาตัวแทนจำหน่ายในอเมริกา เดือนมีนาคมปี 2000 แอรอน ไรเดอร์ ผู้บริหารของ New Market ได้นำภาพยนตร์เรื่อง Memento ฉบับสมบูรณ์ไปฉายให้บริษัทจัดจำหน่าย 3 รายได้ชม คือ Artisan USA Film และ Miramax แม้ผู้บริหารทั้ง 3 บริษัทจะชอบ Memento เป็นอย่างมาก แต่ก็ปฏิเสธที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายให้ โดยเหตุผลก็คือหนังเรื่องนี้ขายยากเกินไป เมื่อการหาตัวแทนจำหน่ายในอเมริกายุ่งยากกว่าที่คิด แอรอน ไรเดอร์ และคริสโตเฟอร์ โนแลน จึงตัดสินใจนำหนังเรื่องนี้ไปสร้างชื่อเสียงในตลาดต่างประเทศก่อน เริ่มต้นด้วยการนำไปฉายที่เทศกาลหนังเวนิสประเทศอิตาลี โดย Memento เข้าฉายรอบปฐมทัศน์ในวันที่ 5 กันยายน ปี 2000 และทันทีที่หนังจบลง บรรดาผู้ชมในค่ำคืนนั้น ก็ลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับภาพยนตร์เรื่อง Memento อย่างกึกก้อง เดือนกันยายนปีเดียวกัน Memento ก็บุกไปสร้างความฮือฮาต่อที่เทศกาลหนังโตรอนโตประเทศแคนาดา และเทศกาลหนังเดอวิลที่ประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับคว้ารางวัล Jury Special Prize มาครองจากเทศกาลหนังแห่งนี้ แต่ทั้งหมดที่กล่าวไปคงไม่มีที่ไหนที่ Memento จะเป็นเจ้าของกระแสความฮือฮาในระดับที่เป็นปรากฏการณ์ได้มากเท่ากับเทศกาลหนังซันแดนซ์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจัดขึ้นในเดือนมกราคมปี 2001 คริสโตเฟอร์โนแลนซึ่งคว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลซันแดนซ์ในปีนั้นเล่าว่า Memento ได้รอบฉายในเวลา 9 โมงเช้า ซึ่งเขาคิดว่าคงจะไม่มีใครอยากลุกจากเตียงนอน เพื่อมาดูหนังเรื่องนี้แน่ๆ แต่กลับผิดคาด เพราะตั๋วหนังขายหมดเกลี้ยง จนไม่เหลือที่นั่งว่าง หนึ่งในผู้ชมที่ร่วมงานเทศกาลหนังซันแดนซ์ในปีนั้น ได้เล่าถึงความประทับใจที่เขามีต่อ Memento ว่า เขาดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว 5 รอบ และทุกครั้งก็พบเห็นสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ทันได้สังเกตเสมอจากการดูในรอบก่อน ส่วนนักวิจารณ์อย่างเจมส์เบลาดิเนลลี่จากเว็บไซต์ reviews.net ซึ่งยกให้ Memento เป็นหนังที่ดีที่สุดแห่งปีบอกว่า สิ่งที่ทำให้ Memento มีความแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆ ก็คือ การเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม และมีความแปลกใหม่ นอกจากนี้ก็ยังมีนักวิจารณ์อีกหลายคนที่มองตรงกัน ว่าวิธีการเล่าเรื่องแบบย้อนกลับที่คริสโตเฟอร์โนแลนใช้ใน Memento นั้น เป็นมากกว่าแค่ความพยายามจะนำเสนอความแปลกใหม่ แต่เขาใช้มันทำให้ผู้ชมลืมสูตรสำเร็จเดิมๆของหนังฟิล์มนัวร์ที่เคยผ่านตาผู้ชมมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง หลังสร้างความฮือฮาจากการนำไปฉายในเทศกาลหนังต่างๆ Memento ก็ถูกซื้อไปฉายใน 20 ประเทศทั่วโลก แต่ในสหรัฐอเมริกา หนังเรื่องนี้ยังต้องพบกับปัญหาเรื่องการฉายต่อไป เมื่อไม่สามารถหาตัวแทนจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาได้ ผู้ออกทุนสร้างอย่าง New Market จึงตัดสินใจลงมาจัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และมันก็ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า เพราะเมื่อ Memento เข้าฉายในเดือนเมษายนปี 2001 ก็สามารถเก็บรายได้ในอเมริกาไป 25 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่รายได้รวมทั่วโลกก็กวาดไปถึง 40 ล้านดอลลาร์ ทำกำไรกลับคืนมาให้ New Market ได้อย่างงดงาม หลังประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์ Memento ก็เดินหน้าต่อในเวทีรางวัลต่างๆ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จากเวที Film Independent Spirit Award ซึ่ง Memento สามารถคว้าชัยชนะมาได้ 4 สาขา รวมถึงสาขาใหญ่ อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
Willingness to see something a little different from what.
ส่วนในเวทีออสการ์หนังได้เข้าชิง 2 สาขา คือตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ความสำเร็จของ Memento ส่งผลให้ผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสให้กำกับหนังที่ใช้ทุนสูงมากขึ้น อย่าง Insomnia ของ Warner Brothers อันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายมาเป็นผู้กำกับเจ้าประจำของสตูดิโอยักษ์ใหญ่แห่งนี้ แม้ในปัจจุบันภาพยนตร์ทุกเรื่องที่คริสโตเฟอร์โนแลนกำกับล้วนแล้วแต่เป็นหนังทุนสูงทั้งสิ้น แต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองถูกระบบสตูดิโอครอบงำคริสโตเฟอร์โนแลนยังคงเป็นผู้กำกับที่นำความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มามอบให้กับวงการภาพยนตร์อยู่เสมอ ไม่ต่างอะไรกับสมัยที่เขากำกับภาพยนตร์เรื่อง Memento จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ถ้าหากว่าในวันนี้เราหยิบภาพยนตร์เรื่อง Memento มาดูแล้วพบว่าหนังเรื่องนี้ยังคงมีไอเดีย และวิธีการเล่าเรื่องที่สดใหม่ จนแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือหนังที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ด้วยทุนสร้างเพียง 9 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ในปัจจุบัน Memento ได้รับการยกย่องจากสมาคมวิชาชีพต่างๆ ให้เป็นหนังที่มีความยอดเยี่ยมในหลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นสมาคมนักเขียนบทแห่งอเมริกาตะวันตก ที่ยกให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ติด1 ใน 100 บทภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ส่วนสมาคมผู้ตัดต่อภาพยนตร์ก็ยกให้ Memento ติด1 ใน 75 ภาพยนตร์ที่มีการตัดต่อยอดเยี่ยมตลอดกาล ในขณะที่สื่อด้านภาพยนตร์ชั้นนำต่างก็ยกย่องหนังเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดย Memento ติด1 ใน 100 ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี 1983 จากนิตยสาร Entertainment Weekly ติด1 ใน 100 ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 21 จากสำนักข่าว BBC ส่วนนิตยสาร Empire ก็ยกให้ Memento เป็น1 ใน 300 ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่อง Memento ภาพยนตร์เล็กๆ ที่มาพร้อมไอเดียที่ยิ่งใหญ่ จากมันสมองของผู้ชายชื่อคริสโตเฟอร์ โนแลน